วัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องนะคะวรดามาสวัสดีท่านอีกวันหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้เป็นวันจันทร์เห็นไหมคะใส่เสื้อที่วรดามีขายนะคะ ตัวละ150นะคะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เป็นก้นหอยเหมือนกันแต่สีชมพูอันนั้นไม่มีนะคะ แต่ปัจจุบันปีนี้มีลายนี้นะคะ ก้นหอยสวยที่วรดาใส่นี่คือเบอร์ L นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจอยากซื้อไปใส่สงกรานต์ก็โอเค ทักทายกันมาได้นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอน M L XL ตัวละ150 บาทนะคะ 2XL ราคา 250 เราขายเพียง 180 หากพ่อแม่พี่น้องต้องการเสื้อยืดทักทายกันเข้ามานะคะวรดาจะมีให้ท่านเป็นเซตเป็นเซตเลยนะคะ ท่านจะเอา tag team ใส่ก็ได้ ท่านจะเอาแยกก็ได้นะคะพ่อแม่พี่น้องคะวันนี้วรดาก็มาลดหลั่นนะคะ สินค้าให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมวันนี้ก็น่าสงสารน่าค่ะขอความเมตตาจาก FC ทุกท่านพ่อแม่พี่น้องทุกคนเช่นกันนะคะ ก็มีน้องคนเดิมนั่นแหละค่ะเพื่อนๆกันนะคะ แต่เพื่อนรุ่นน้องเนาะขอความเมตตามาเขาก็มีเสื้อผ้าเนาะ มีเสื้อผ้ามากมายนะคะ ที่ทั้งอยู่ในร้านและก็ที่เอาออกไปแล้วก็มีแต่ที่เหลือเนี่ยคือมันขายไม่ได้คือตัวเล็กนะคะ ก็จะมาขอความเมตตาเป็นชุดยีนนะคะ ของใหม่ติดป้ายอ้อๆอยู่เลยนะคะ มาจัดโปรให้ท่านนะคะ จากตัวหนึ่ง800 850นะคะ ที่สั่งมานะคะ ต้นทุนก็อยู่600แล้ว แต่วันนี้วรดาจะมาจัดโปรให้เลยนะคะ ตัวละ150เท่านั้นที่วรดาเคยขายไปแล้วก็มีนะคะ ก็มี FC ท่านรับไปก็มีนะคะขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ วันนี้วรดาจะยกให้เลยนะ แต่เป็นเสื้อตัวเล็กนะคะ อันนี้อก38นะคะ ชุดนี้นะขายจริงๆนะชุดละ800นะคะ ต้นทุนมาก็ยัง520แล้ว วันนี้เราจัดโปรให้นะคะ เป็นยีนยี่ห้ออย่างดีเลยนะคะ ยังไม่ใส่เลยนะคะ มีป้าย อันนี้ยกให้ท่าน150 บาทเลยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ หาไม่มีแล้วนะคะ ซื้อไปขายก็ได้นะคะ ราคานี้ต้นทุนยังไม่ได้นะคะ150 บาท number 1ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ตัวไหนที่วรดาใส่ได้วรดาก็เอาไปใส่นะคะ ตัวไหนที่ใส่ไม่ได้ก็เอาไปแต่งใหม่นะคะ สวยค่ะ150นะคะ ขอความเมตตาช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ จัดโปรให้150 บาท อันนี้ไม่มีของตกไม่ใช่ของเก่าใส่นะคะ ไม่ใช่ของมือสองของใหม่เลยนะคะ เป็นยี่ห้ออย่างดีเลยนะคะ ต้นทุนยัง500กว่าบาทขายหน้าป้าย800กว่านะคะ อันนี้วรดายกให้เลย150 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจเสื้อยีนเก๋ๆเท่ๆทักมาเลยนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวนี้เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ สวยมีลูกไม้อย่างดีเลยนะคะ ซื้อที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ อันนี้ซื้อที่ไหนก็ไม่ได้ อันนี้อกใส่ได้ถึง40อยู่นะคะ ตัวนี้ คิดไป38ก็แล้วกัน เพราะเสื้อผ้ายีนเราก็ต้องใส่หลวมนิดหนึ่งนะคะ อันนี้ number 2วรดาก็มาจัดโปรให้ท่านเหมือนกันนะคะ150 บาทหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ หาที่ไหนไม่มีหมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยขอความเมตตานะคะ ขอความเมตตาทุกท่านนะคะ อุดหนุนนะคะ อุดหนุนช่วยเหลือกันนะคะ number 2นะคะ number 2 150 บาทนะคะ นี่ค่ะเรายังมีตัวนี้อีกนะคะ ตัวนี้ก็สวยนะวรดาติดไว้ใส่ได้ถึง38สวยนะคะ เป็นแขนยาวนะคะ แต่วรดาพับขึ้นเก๋ๆนะคะ งามมากเลยนะคะ อันนี้จัดโปรให้ท่านเพียง150 บาทนะคะ ขายแล้วน้ำตายังจะไหลเลยนะคะ สินค้าเนี่ยขายแทบน้ำตายังจะไหลเลยนะคะ ขายไม่ได้ราคานะคะ สินค้าถึงจะใหม่ก็จริงนะคะ เพราะว่านางก็ไม่มีหน้าร้านเหมือนวรดา วรดาก็เลยมาลง YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องขอความเมตตานะคะ150 เท่านั้น ซื้อไปขายต่อก็ได้เลยนะคะนี่สินค้า หน้าป้ายยังใหม่ ๆ เลยนะคะ แล้วเราก็ยังมีตัวนี้อีกเหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้นะคะ เคยยกไปแล้ว อันนี้อก36นะคะ สวยไหมคะ สวยเก๋นะคะ ตัวอื่นๆวรดาก็ขายไปแล้วนะคะ อันนี้ก็มายก150เท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ ท่านใดสนใจทักเลยนะคะ อันนี้ number 4นะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ หากท่านใดสนใจนะคะ ช่วยเหลือบุคคลนะคะ บุคคลที่เดือดร้อนนะคะ150 บาทนะคะ สวยแท้แน่นอน ท่านซื้อไปขายหน้าร้านก็ได้นะคะเนี่ย150เท่านั้น ต่อมาอีกนะคะ มีหลายตัวนะคะ วันนี้นะคะนี่ค่ะ อันนี้อกเท่าไหร่เบอร์ L นะคะ L นี่ก็จะเป็นอกประมาณ38 40ละค่ะ อก40ละค่ะ เบอร์ L คืออก40นะคะ แต่ถ้าวรดาใส่นะคะ ถ้าอย่างนี้เข้ารูปวรดาก็ใส่อยู่ แต่ว่าอันนี้รู้สึก มันจะเต็มอกตรงนี้วรดาก็เลยลองดูแล้วนะคะ อันนี้อก40นะคะ เป็นเบอร์ L นะคะ number 5 150 บาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ขอความเมตตานะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ กติกาเหมือนเดิมโอนเงินก่อนนะคะ โอนเงินก่อนนะคะ ค่าส่งทั่วไทย 50 บาทต่อรอบนะคะ ซื้อไปฝากลูกฝากหลานใส่เล่นสงกรานต์สวยมากนะคะ ใส่สบาย ใส่เข้าไปแล้วก็ใส่เลกกิ้งนะคะ ใส่เลกกิ้งดำเข้าไปสวยเก๋นะคะ อันนี้อก36เล็กนะคะ ตัวนี้เล็กสวยสวยงามแท้แน่นอน จัดโปรนะคะ150 บาทหาที่ไหนไม่มีนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยค่ะค่าสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนไม่ได้โกหกเอามาขายจริง ๆนะคะ ขายเพื่อความช่วยเหลือขายด้วยน้ำตาไหลนะคะ อัดอั้นตันใจนะคะ ครอบครัวของคนเรานะคะนี่ค่ะเมื่อเช้าเอามาให้วรดานะคะ นี่สวยมากวรดาก็เอามาช่วยนะคะ ช่วยเหลือกันนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้ก็สวยท่านดูดีๆนะคะ ดูสินค้านะคะ ไม่มีตำหนิสักอันเลยนะคะ สินค้าไม่มีตำหนิเลย สินค้างามใหม่ สินค้าใหม่แกะกล่องเลยนะคะ นางก็จะ เป็นแบบนั้นแหละค่ะ ที่เอามาแล้วอยากกลับบ้านนี่ขอยกเป็น number 7นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ซื้อสินค้าก็ได้อุดหนุน ซื้อสินค้าก็ได้ช่วยเหลือกันนะคะ ความเมตตาของท่านแต่ละบุคคลนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านนะคะ number 7นะคะ150 บาทนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้เป็นยีนนี่นะคะ เป็นยีนตัวนี้1,000 กว่าบาทเลยนะคะเนี่ยเนื้อป้ายเนี่ยยังเนี่ยนะคะ850นะคะ เรามาขายแค่150นะคะ แต่วรดาใส่ไม่ได้เฉยๆนะคะ ถ้าวรดาใส่ได้วรดาเอาไปใส่เลยนะคะ อันนี้โชว์เห็นไหมคะสวย150 บาทนะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ150 บาทนะคะ อันนี้ number 8นะคะ จัดโปรให้ท่านเลยนะคะ150 บาทเนาะ วันนี้เรามีจริงพร้อมขายเรามีแท้แน่นอนนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้สุดๆนะคะ สุดๆเลยนะคะ150 บาทนะคะ ขาย สุดๆเลยนะคะ150 บาทเนาะ ต่อมาอีกแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยค่ะ เป็นเก๋เก๋ไก่นะคะ เก๋นะคะ อันนี้จะยกเป็น number 9นะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าเรามีขอความเมตตานะคะ อุดหนุนกันซื้อให้ลูกให้หลานก็ได้เก๋มากนะคะ ใส่เองก็สวยหาไม่มีหรอกค่ะผ้าราคานี้150 บาท เป็นผ้าใหม่ติดกล่องอยู่เลยนะคะ ท่านก็ซื้อไปขายต่อก็ได้หรือฝากลูกหลานช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็มาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้ก็สวยนะคะ เป็นยีนเห็นไหมคะ เก๋มากนะคะ เป็นยีนงอกนะคะ เป็นยีนบอลนะคะ ตัวนี้นะสวยนะคะ ดูงานดูปักนะคะนี่ค่ะสวยนี่ค่ะสวยจริงๆ150นะคะ number 10หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทาย แต่ขอความเมตตาย้ำอีกนะคะ สินค้าสึกเปลี่ยนไม่ได้คืนไม่ได้นะคะเพราะสินค้าเราขายเซลล์แล้วนะคะ เปลี่ยนไม่ได้คืนไม่ได้นะคะ150 บาทเท่านั้นนะคะ แล้วมาอีกตัวนี้นะคะ ตัวนี้เราจะมาพิเศษให้ท่านนะคะ อันนี้ก็สวยแต่จะเป็นสีอย่างนี้นะคะ เป็นสีของเขาเลยนะคะ เก๋ไก่นะคะ ตัวใหญ่ อันนี้วรดาจัดโปรนะคะ100 เดียวนะคะ สุดโปรแล้วโปรอีกนะคะ100 เดียว ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ เปลี่ยนไม่ได้คืนไม่ได้นะคะ อันนี้ก็เก๋นะคะดูนะคะ100 เดียวนะคะสองตัวนี้ตัวละ100นะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักสองตัวนี้วรดายกเป็น number นี้นะคะ number 20นะคะนี่ค่ะ อันนี้ number 20สองตัวนี้เอาตัวไหนก็ได้ ตัวซ้ายตัวขวาก็ได้ ตัวละ100 เดียวนะคะ จัดโปรเพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ คนเราเวลายามวิกฤตในครอบครัวมีหมดนั่นแหละค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างประเด็งประดังเข้ามาหมดวรดาก็เอามาไลฟ์เอามาต่อชีวิตต่อลมหายใจให้ครอบครัวแต่ละบุคคลนะคะ อันนี้100 บาทนะคะ ตัวละ100นะคะ ชุดละ100ในคลิปนี้เราก็เป็นผ้ายีนนะคะ มา ปฏิดประต่อกันให้ท่านนะคะ ท่านใดสนใจทักมาแล้วก็เสื้อนี่มีขายนะคะ ในลายก้นหอยนะคะ อยู่ที่คลิปอีกคลิปหนึ่งเป็นสีชมพู อันนั้นเป็นของปีที่แล้วไม่มีแต่ปีนี้มีลายนี้นะคะ ท่านใดสนใจ M L XL ตัวละ150 บาทเท่านั้น หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาขอบพระคุณทุกท่านที่อุดหนุนนะคะ ขอบคุณค่ะ